อ่ะโอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกล่อง API อันนี้ส่งมาแก้นะครับ อ่าส่งมาซ่อมนะครับ ใบนี้ก็สำหรับอาการของใบนี้ก็คือไฟไม่ออกคอยล์ แต่ว่าไฟ แอล อี ดี อะไรติดหมด ไฟเข้ากล่องนะครับ แต่แค่ไฟไม่ออกคอยล์เฉยๆ อันนี้ก็เขาส่งมาสองกล่องนะครับ อันนี้เดี๋ยวเขาขอกลับก่อนใบหนึ่งนะครับ อันนี้พอดีลูกค้าเขาน่าจะรีบใช้นะครับ โอเค อันนี้ก็เดี๋ยวลองสตาร์ทให้ดูนะครับ นะครับ อีกเรื่องนึงนะครับ พอดีว่ากล่องใบนี้ อ่าเหมือนที่ผมบอกไปครับก็ส่งมาสองใบเป็นของช่างมี่นะครับ ช่างมี่เฟสช่างมี่พญาแลนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวจัดส่งให้ครับ วันนี้ส่งไปก่อนหนึ่งใบแล้วกัน ส่วนอีกใบนึงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกล่อง API เหมือนกัน อันนี้เขาส่งมาซ่อม เอ่อเขาบอกว่าเสียบสายจูนนะครับ แล้วรถมันดับ อาจจะผมลองเช็คดูครับ อันนี้ก็ผ่านมาแล้วเนาะ โอเคครับ อ่านะครับสำหรับอันนี้ก็สตาร์ทได้ปกติเรียบร้อย เป็นไงครับ ที่ยึดท่อ ที่ยึดท่อผมสวยไหมพอดีรถคันนี้เอาไว้ลองนะครับ ก็เลยไม่ได้ใส่ใจเลยมากมาย เอาไว้ลองนะครับ โอเค อันนี้ก็แก้ไขปัญหาเรียบร้อย เดี๋ยวบ่ายวันนี้นะครับ เดี๋ยวส่งกลับให้ พอดีว่าอันนี้เขาส่งมาสองกล่อง แต่ว่าอันนี้รู้สึกว่าลูกค้าเขาจะรีบใช้ก่อนหนึ่งกล่องนะครับ เขาจะรีบใช้ก่อนก็คุยโอเค ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเร่งให้กล่องหนึ่งแล้วกัน ครับ ส่วนงานค้างที่เหลือเนี่ยผมจะรีบรีบเคลียร์ให้นะครับสำหรับกล่อง API ที่ส่งมา ตอนนี้ก็ค้างอยู่เป็นสิบเจ้านะครับ ค้างอยู่เป็นสิบเจ้าที่ซ่อมให้ไม่ทันนะครับซ่อมให้ไม่ทัน โอเคเนาะอ่ะเดี๋ยวลองเร่งให้ดูครับ โอเคนะครับ ใช้ได้ปกติ โอเคครับ